เคค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวตัว Digital Planner เนาะว่าใช้ยังไงหลาย ๆ คนจดวางแผนงานทุกอย่างใน iPad เพราะฉะนั้นการมีตัว Digital Planner ที่มี Hyperlink มันจะช่วยทำให้เราการจดการวางแผน หาวันที่ได้ง่ายขึ้น โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าใช้ตัว Digital Planner ยังไง วันนี้ทดสอบกับตัวโปรแกรมจดโน้ต Good Note นะใช้กับ Notability ก็ได้แต่ว่าอันนี้เรามาสาธิตกับตัว Good Note ให้นะคะแล้วก็รอจนจบคลิปเนาะ เราจะมีโบนัสพิเศษด้วยสำหรับคนที่รับตัว Digital Planner ตัวนี้ไปนะคะ โอเค เราไปดูกันเลย ในตัว Digital Note อันนี้เนี่ย คือตั้งใจไว้ว่าอยากให้ทำแบบทุกคนลงสิ่งที่เราอยากจะทำลงไป การจดมันจะทำช่วยให้เราเหมือนเราได้วางแผน เราได้เดินหน้าก้าวแรกไว้แล้วเนาะ โอเค ในหน้าของ Good Note อันนี้เนี่ย มันก็จะมีลิงก์นะตลอดทั้งไฟล์เลย และที่สำคัญคือหน้าไหนที่เราอยาก Copy เพิ่มเนี่ย เราก็สามารถที่จะ Copy ได้โดยที่ลิงก์จะไม่หายไปนะคะโอเค เปิดมาก่อนอื่นเลย เราต้องเซตตัว activate ตรงนี้มุมขวาบน ให้เปลี่ยนจาก activate ปากกาเป็น activate link นะคะก็คืออันนี้ตัวปากกามันจะเขียนไม่ได้เนาะ มันจะ activate ตัว link แทน พอเราเซตตรงนี้แล้วปั๊บ มุมขวาบนเรียบร้อย ให้เรามาดูกันเลย อันแรกคือลิงก์ตรงนี้นะคะด้านล่าง ตรงนี้ก็จะเป็นปฏิทิน แล้วก็จะมีโน้ตให้นะคะเราไปหน้าปฏิไปดูว่าในตัว planner อันนี้มีอะไรบ้าง ไปหน้าถัดไปนะคะหน้าถัดไปอันนี้ก็คือให้เราเขียนชื่อได้ว่าเราจะของใคร เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเหมือนเป็นบอกว่ามีอะไรบ้างนะคะตรงนี้ก็จะมีลิงก์ให้ด้วยเช่นกัน อ่ะ เราไปหน้าแรกกันเลย อันนี้เป็นหน้าของปฏิทินทั้งปีเนาะว่าให้เพื่อเป็น reference อ้างอิงว่าในหนึ่งปีวันไหนตรงกับวันอะไร เราสามารถดูตรงนี้ได้ และตรงนี้อันนี้เป็นหน้าสำคัญเหมือนเป็นหน้าสารบัญของตัว Digital Calendar อันนี้เลยเนาะ ก็จะมีอะไรบ้างนะคะ มี overview ในทั้งหมดเนี้ยใน planner อันนี้ก็จะมีตัว overview ได้มีทั้งปฏิทินทั้ง 12 เดือน มีแบ่งเป็นครึ่งปีให้เราได้เขียนแผนงานในแต่ละเดือนว่าเราอยากทำอะไรบ้าง อยากทำอะไรสำเร็จ เหมือนเป็นหน้าตั้ง goal ไว้นะคะเราสามารถมาคลิกลิงก์ตรงนี้ได้เลย อ่ะ อันนี้คือหน้า overview ของครึ่งแรกนะคะก็สังเกตว่าจะมีตัวปฏิทินให้ของเดือนนั้นๆ ไว้เป็นอ้างอิงเช่นกันเนาะ แล้วเราก็สามารถจดลงตาราง ลงสิ่งที่เราต้องการจะทำในแต่ละเดือนลงไปได้ ถ้าเราอยากกลับไปหน้า reference เมื่อกี้นะคะเราสามารถกดที่มุมขวาบนตรง 2021 2021 นี่คือลิงก์ที่จะกลับไปหน้าปฏิทินทั้งปี อยู่ขวา จะให้อยู่ขวาบนเสมอเพื่อให้ง่ายต่อการกดลิงก์นั้นๆนะคะ แล้วก็เหมือนเดิม ถ้าเราอยากไปหน้า overview ที่ 2 ก็กดมาแบบนี้นะคะกดกลับไปที่หน้าปฏิทินทั้งปีเราก็จะเห็นทั้งหมด 12 เดือน ในหน้านี้เราก็จะมีอะไรอีกนะคะ มี monthly นะก็คืออันนี้มันเหมือนเป็นหน้ากำกับ monthly นะคะกดกลับไป มีหน้า weekly เนาะ daily แล้วก็หน้าโน้ตนะคะคราวนี้ ในหน้า weekly อ่ะ เราไปดูที่ monthly ก่อน monthly เนี่ยในแต่ละหน้ามีในเราจะมีปฏิทินให้ทั้งหมด 12 เดือนเนาะ ทั้งหมด 12 เดือน อันนี้ทำสีสีให้ด้วยนะคะจำได้ไม่เบื่อกันเป็นสีmonotone สไตล์มินิมอลเนาะ ง่ายแล้วก็จดแล้วมันดูเรียบร้อยนะคะ อ่ะ คราวนี้กลับไปที่หน้าปฏิทินนะคะ มาดู weekly กัน ใน weekly นี้เนี่ยได้ทำของแต่ละเดือนไว้ให้เนาะ โดยที่มุมขวาบนก็เหมือนเดิมมีปี 2021 แล้วก็หน้าลิงก์กลับไปที่หน้า overview ของแต่ละครึ่งเดือนนั้นๆนะคะคราวนี้และในแถวบนก็จะคือมีเดือนตั้งแต่เดือน 1 ถึงเดือน 12 เป็นลิงก์ให้เนาะ โดยถ้าเป็นสีเข้มก็หมายความว่าเราอยู่เดือนนั้น และใน week นั้นๆ ก็จะมีวันที่กำกับให้ด้วยนะคะอ่ะต่อไปหน้า Daily Daily เนี่ยเราก็จะเป็นหน้าจะไม่มีวันที่กำกับให้เราจะให้เป็น pattern ทั้งหมด 12 เดือนนะคะโดยที่สามารถก๊อปลิงก์ได้ โดยที่ลิงก์มันไม่หายไปเนาะ โอเค กลับไปที่หน้า Daily อีกครั้งหนึ่งอ่ะ ก็คือสามารถก๊อปหน้านี้ได้นะคะในแต่ละแอปมันก็จะมีตัวคำสั่ง Copy แต่ละหน้าให้เนาะ อันนี้ลิงก์ก็จะไม่หายไป คราวนี้เนี่ย ถ้าสมมุติเราก็เขียนอันนี้ก็คือเป็น Daily ในแต่ละวัน ข้างบนก็จะมีลิงก์สำหรับในให้กลับไปหน้า Monthly ในแต่ละเดือนด้วยนะคะลองกดดู อันนี้กลับไปเดือนหนึ่งก็จะกลับมาที่หน้า Monthly เสร็จแล้ว อันนี้กลับไปหน้า overview กลับไปหน้าปฏิทินนะคะ ปฏิทินเนี่ยในตรงตัวเลขและชื่อเดือนเนี่ยคือหมายถึงเราสามารถกลับไปที่ monthly ได้นะคะ ลองกดดูเนี่ยในแต่ละ monthly เราก็จะไปหน้า weekly ได้เช่นกัน อย่างอันนี้เราจะไปสัปดาห์แรกนะคะของเดือนตอนนี้เดือน 2 แล้วเนาะอ่ะเรามากดตรงนี้ก็ได้ไปเดือน 2 นะคะ ไปเดือน 2 เสร็จแล้วเราอยากไปสัปดาห์แรกของเดือน 2 ก็กดลงไปเลยนะคะ อยากกลับไปหน้า monthly กลับมาที่ตรงนี้ แล้วเสร็จแล้วข้างล่างเราก็จะมีมุมซ้ายล่างเราก็จะมี reference ให้นะคะ ตรงนี้ถ้าสมมติเราอยากไปที่ในเดือนถัดไปของสัปดาห์นั้นๆ เราก็ทำได้เช่นกัน อันนี้เราก็จะกลับมาหน้าแล้วก็มีวันที่กำกับให้นะคะ โอเค อันนี้คือเราไปแต่ละเดือนได้เลยเนาะ กลับมาหน้า weekly ไปเดือนถัดไป เดือน 6 สัปดาห์ที่ 3 ของเดือน 7 นะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้เราก็กรอกสามารถกรอกลงตารางงานที่เราอยากทำได้นะคะอ่ะหรือจะกลับไปหน้า overview ก็จะไปหน้า overview ของเดือนนั้นๆนะคะ คราวนี้เราดูไปหมดแล้ว monthly weekly daily และสุดท้ายก็คืออันนี้โน้ตนะคะโน้ตจะมีให้ทั้งหมด 4 แบบเนาะ เป็น dot เป็นลายเป็นตัว grid เนาะ แล้วก็ตัว blank ให้นะคะ จะมีทั้งหมด 18 แบบด้วยกัน โอเค ในวิดีโออาจจะมองไม่เห็นชัด คือทำตัว dot ตัวลายเนี้ยให้บางเพื่อจะได้แบบเราเห็นเพื่อเป็น guideline เฉยๆ เพราะฉะนั้นได้ออกแบบให้มันเล็กแล้วก็บางนะคะ แต่ก็พอยังมองเห็นเพื่อให้เป็น guideline ได้เนาะ เวลาเราแบบอยากตีตารางวาดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีทั้งสีขาวและสีดำ ความพิเศษคือมีทำเป็นสีดำสีขาวนะ อย่างอันนี้ก็แบบแบ่งครึ่งนะคะ คือความพิเศษของมันก็คือว่าอย่างสีดำเนี้ยอย่างโปรแกรม Good Note อย่างนี้เนาะ คือสีดำที่เป็นแถมมากับตัวโปรแกรมเนี่ย มันไม่ใช่สีดำสนิท มันเป็นสีแบบสีเทาเข้ม dark gray เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็เลยทำมาเป็นสีดำสนิทให้ แล้วก็ตัวเส้นเนี่ยก็จะบาง ทำให้บางเพื่อให้เป็น guideline แล้วก็มันจะได้เวลาเขียนจะได้ดูสบายตามากขึ้นเนาะ เขียนเป็นระเบียบมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะมีทำเป็นอันนี้เป็น grid นะคะ ก็คือทำไว้ทั้งหมด 18 แบบให้เอาไปใช้ได้เลย Copy ได้เลย และมุมขวาบนเราก็ยังมีลิงก์ให้กลับไปที่หน้าปฏิทิน 12 เดือนได้ด้วยนะคะอันนี้เปิดให้ดูทั้งหมดเลย โอเคหมดแล้วก็คือจบที่หน้า blank สีดำนะคะ ถ้าเราอยากจะเขียนก็คือกลับมากดแล้วให้มันขึ้นเครื่องมือเขียนทั้งหมดนะคะ โอเค อันนี้ก็คือ เป็น มาสาธิตการ กดลิงก์เนาะว่าใช้ลิงก์ยังไงนะคะ เมื่อได้ตัวCalendar ไป ถ้าใครสนใจ แล้วก็สามารถติดต่อมาที่ LINE ได้นะคะ ตอนนี้มีโปรพิเศษเลยลด กว่า 50% ก็คือจากปกติ 599 บาท เหลือเพียง 299 แล้วก็แถมอันนี้แถมให้เลยเนาะ ตัวปฏิทินมันเป็นแนวนอนใช่ไหม ได้ทำแบบที่ เป็นไฟล์ A4 PDF ให้สำหรับ คนที่ต้องการที่จะอยากได้หน้าเปล่าแบบไม่มีลิงก์ไม่เลยเป็น pattern เปล่าๆ สีดำ และสีขาว พื้นหลังเป็นสีดำและสีขาวนะคะ โดยเฉพาะสีดำคือทำสีดำสนิทให้ ก็คือจะทำทั้งหมด 4 แบบเลยทั้ง dot ลายจุดเนาะ ทั้งเส้น แล้วก็ทั้ง grid หรือตัวตาราง แล้วก็ตัว blank ไว้ให้เอาไปใช้ได้เลย ไม่มีตัวอักษรใดๆ ไม่มีโลโก้ อันนี้คือเป็น blank page ไปให้เลยสำหรับใช้ในโปรแกรมอย่าง Good Note เนาะที่ไม่มี ไฟล์สีดำให้ หรือตัว Notability เองคือมันจะไม่มี ตัว template ที่เป็นแนวนอนเนาะ อันนี้ก็จะคือได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนไปทั้งหมด 8 แบบเป็นไฟล์แยกให้เลยนะคะ พิเศษเลยสำหรับคนที่ รับตัว Digital Calendar อันนี้ไปปี 2021 นะคะ ถ้ายังไงใครสนใจก็ทักมาได้นะคะที่ลิงก์ในโพสต์นี้ นะคะ ลิงก์ LINE ก็ทักมาได้เลย แล้วก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์นะคะ